สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในไกด์ทายาทของตระกูลนักล่าปีศาจ chongyun และสรุปการเล่นแบบเข้าใจง่าย ไกด์เป็นเพียงแนวทาง ID ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะงั้นปรับใช้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ chongyun นักปราบปีศาจแห่งตระกูลที่โด่งดังในเรื่องการปราบภูตผี เขาเกิดมาพร้อมกับร่างกายแห่งหยานบริสุทธิ์ ตัวละคร4ดาวธาตุน้ำแข็ง ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ สาย burst damage จากท่าไม้ตาย เล่นคู่กับทีมปฏิกิริยาละลายแช่แข็ง สามารถเคลือบอาวุธเป็นธาตุน้ำแข็งให้กับทีมได้ ต่อมาเป็นการแนะนำสกิลและวิธีการเล่นของ chongyun การโจมตีปกติไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามเลย สกิลธาตุหรือสกิล E ฟันดาบลงไปที่พื้น สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็ง และรวมตัวกันเป็นพื้นที่ไอเย็น ตัวละครที่อยู่ในทีมที่ใช้ดาบ ดาบใหญ่ หรือหอก ภายในพื้นที่ไอเย็นจะได้รับการเคลือบอาวุธเป็นธาตุน้ำแข็ง ท่าไม้ตาย สกิล Q เรียกดาบวิญญาณใหญ่เบิ้ม 3 เล่ม โจมตีใส่ศัตรู สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งวงกว้าง สกิลติดตัวหรือพรสวรรค์ติดตัวที่ 1 ตัวละครที่ใช้อาวุธ ดาบ ดาบใหญ่ และหอกที่อยู่ในพื้นที่ไอเย็นจากสกิล E ความเร็วในการโจมตีปกติจะเพิ่มขึ้น 8% พรสวรรค์ติดตัวที่ 2 เมื่อพื้นที่ไอเย็นจากสกิล E สลายไป จะเรียกดาบวิญญาณออกมาเพิ่ม 1 เล่ม โจมตีใส่ศัตรูอัตโนมัติ สร้างความเสียหายน้ำแข็งวงกว้าง เป็น 100% ของความเสียหายจากสกิล E ซึ่งศัตรูที่ถูกโจมตีจะถูกลดต้านทานธาตุน้ำแข็งลง 10% เป็นเวลา 8 วินาที พรสวรรค์อัฏฐประโยชน์ เมื่อทำคำขอการออกสำรวจของหลี่เย่ เวลาที่ใช้จะลดลง 25% ตัวอย่าง gameplay ก็ให้เรานะครับทำการแปะธาตุไฟไปก่อน ในกรณีที่เราเล่นทีมละลายนะครับ แล้วก็ set up ตัว DPS นอกสนามได้เลย ชงยุนนะครับกด E แล้วก็ท่าไม้ตายได้เลย แค่นี้นะครับเราก็สลับตัวเล่นได้เลย เน้น burst อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ E แล้วก็ท่าไม้ตายชงยุนนะครับ ประมาณนี้เลย ตัวอย่างทีมแช่แข็งนะครับ เพื่อนๆก็ set up ตัว buff ให้เสร็จก่อนเลย ชงยุนกด E แล้วก็ท่าไม้ตายนะครับ นี่นะครับ E แล้วก็ท่าไม้ตายได้เลย ลำดับการอัพสกิล ถ้าดูจาก gameplay นะครับ chongyun เขาจะเป็นสาย Burst Damage จากท่าไม้ตาย เพื่อนๆก็อัพท่าไม้ตายนำเลย ส่วนสกิล E นะครับก็อัพตามมาทีหลัง การโจมตีปกติจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ อาวุธสำหรับ chongyun อาวุธที่ให้อัตราคิความแรงคิพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นดาบวูฟที่จะเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ buff ให้กับทีมได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นดาบฟื้นฟูพลังงาน chongyun ก็สามารถใส่ได้ หรือจะเป็นดาบชำนาญธาตุนะครับ กรณีที่เราเล่นทีมละลายก็แรงมากๆเช่นกัน สำหรับใครนะครับที่มี4ดาวอย่างอาคุมารุผมแนะนำเลย อันนี้คือ จะแรงมากๆสำหรับ chongyun นะครับ อันนี้ buff ท่าไม้ตายนะเพิ่มขึ้นได้มากสุด 70% เลยสำหรับดาบอาคุมารุนะครับ4ดาว หรือเพื่อนๆนะครับจะใส่เป็นดาบกิจกรรมก็ได้ ใครที่เล่นทีมละลายนะครับ มีดาบกิจกรรมชำนาญธาตุก็มาใส่ได้ หรือถ้าไม่มีอะไรเลยก็ใส่เป็นดาบฟาโวได้ ช่วยฟื้นพลังงานได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็น Battle Pass นะครับที่ได้อัตราคิหรือจะเป็น Black Keep ที่แจกความแรงคิได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้า4ดาวเพื่อนๆมีอาคุมารุเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ดีมากๆสำหรับ chongyun เซต Artifact สำหรับ chongyun ใส่ได้หลากหลายมากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่เพื่อนๆเอาน้องไปเล่นในแต่ละทีมเนี่ย ขาดอะไรนะครับ เซตแรกผมจะแนะนำเป็น ซีโนเบสนะสำหรับใครที่ในทีมยังไม่มีคนใส่นะครับ ความแรงจากท่าไม้ตายแรงขึ้น 20% แล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ยพลังจะ buff พลังโจมตีให้กับทีมได้ด้วยนะครับ อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซต สีน้ำแข็งนะครับ สีบิสซาร์ดสำหรับใครที่เล่นทีมแช่แข็งจะได้อัตราคีไปเลย 40% นะครับ แล้วก็ได้สั่นพ้องธาตุน้ำแข็งอีก กรณีเราเล่น2น้ำแข็งเนาะได้ไปอีก 15% เป็นโดยรวมเนี่ยได้อัตราคีไปเลย 55% นะครับ หรือว่าจะใส่เป็น4 Emblem ก็ได้นะครับ ที่จะได้เรื่องของการฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ความเสียหายท่าไม้ตายเนี่ยแรงขึ้น นะครับ แต่ว่าชงยุนเนี่ยเขาใช้ ค่าฟื้นพลังงานนิดเดียว เพราะว่าเขาใช้แค่ 40 หน่วยเอง หรือจะใส่ผสมได้นะครับ2 No Base 2 Blizzard เป็นอีกตัวเลือกที่นิยมเหมือนกัน เพราะว่า No Base เนี่ย bennett เขาใส่ไปแล้ว ส่วนมากชงยุนจะเล่นกับ bennett นะครับ แล้วก็ใส่เป็น2 Blizzard ที่ได้ความเสียหายธาตุน้ำแข็งเพิ่มอีก 15% ที่ผมใส่ตอนนี้ก็จะเป็น2 Blizzard 2 Noblesse นะครับ ได้โบนัสความเสียหายน้ำแข็ง 15% แล้วก็ความเสียหายท่าไม้ตาย 20% คือเป็น combo ที่โอเคมากๆนะครับ นาฬิกาผมแนะนำเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ กรณีที่เราเล่นทีมแช่แข็ง แต่ถ้าเราเล่นทีมละลาย ผมแนะนำเป็นชำนาญธาตุนะครับ เพราะว่าจะแรงกว่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ กรณีทีมละลายนะครับ แล้วก็ถ้วยโบนัสความเสียหายธาตุน้ำแข็งนะครับ หมวกเป็นอัตราคิหรือว่าความแรงคิก็ได้ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆขาด stat ไหนนะครับ ถ้าใครเล่นทีม 2 น้ำแข็งนะครับ แล้วใส่4 Blizzard เนี่ยก็อาจจะหาความแรงคิแทนนะครับ ส่วนออฟลองนะครับ พยายามหาที่ได้อัตราคิความแรงคิพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ชำนาญธาตุนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังงาน อย่างดอกไม้เนี่ยผมได้ใช้ทุกบรรทัดเลยนะครับ อัตราคิความแรงคิชำนาญธาตุแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานนะครับ มีอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ความแรงคิฟื้นฟูพลังงาน พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ชำนาญธาตุนะครับ status ของ chongyun ผมนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 2,500 นะ ชำนาญธาตุ 159 นะครับ อัตราคิ 64% ความแรงคิ 108% แล้วก็ฟื้นฟูพลังงาน 138 นะครับ อันนี้ผมเล่น 2 น้ำแข็งนะครับ จะได้สั่นพ้องไปอีก 15% เนาะสำหรับอัตราคิ แล้วก็มันฟื้นฟูพลังงานพออยู่นะครับ แล้วผมใส่เป็นอาวุธ 5 ดาวด้วย พลังโจมตีมันก็เลยสูงนะครับ กลุ่มดาวหรือ Constellation สำหรับ chongyun นะครับ ตั้งแต่ C2 ถึง C6 เนี่ย กลุ่มดาวดีมากๆ ยิ่งเรามีกลุ่มดาวเยอะ chongyun ก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะครับสำหรับกลุ่มดาวที่ 1 ครั้งสุดท้ายของการโจมตีปกติ จะปล่อยใบมีดน้ำแข็ง 3 เล่มไปข้างหน้า มีดแต่ละเล่มจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งเป็น 50% ของพลังโจมตี chongyun เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ ก็คือเราตีปกติแล้วมันจะมีใบมีดน้ำแข็งเสริมออกมานั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนเราเล่นน้องจริงๆเนี่ยเราไม่ได้เอาน้องมาตีปกติอยู่แล้วนะครับ กลุ่มดาวที่ 2 ลดเวลา cooldown ของท่าไม้ตาย เมื่อยืนอยู่ในพื้นที่ไอเย็นของสกิลธาตุ 15% เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเราควรกดสกิลธาตุก่อนกดท่าไม้ตายนั่นเอง กลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลท่าไม้ตาย 3 เลเวล กลุ่มดาวที่ 4 เมื่อโจมตีถูกศัตรูที่ติดธาตุน้ำแข็ง จะได้รับการฟื้นฟูพลังงานธาตุ 1 หน่วย เกิดได้ทุก 2 วินาที กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลสกิลธาตุ 3 เลเวล กลุ่มดาวที่ 6 เมื่อท่าไม้ตายสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า chongyun ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 15% และเรียกดาบวิญญาณเพิ่มอีก 1 เล่ม ก็ตั้งแต่กลุ่มดาวที่ 2 ถึงกลุ่มดาวที่ 6 ดีทุกอันเลยนะครับสำหรับ chongyun ตัวอย่างการจัดทีมนะครับ ก็ผมแนะนำเป็นทีมแช่แข็งก่อนแล้วกัน คือจริงๆเนี่ยตัวน้ำแข็งในเกมอ่ะก็มีเยอะนะครับ เอาไปทีละตัวแล้วกันเนาะ จะเป็น chongyun ฟูรินะ โรเซเลีย และก็จีนเป็น healer นะครับ ในซอสของจีนเราสามารถเปลี่ยนเป็นเซียนยุนก็ได้นะครับ ทำหน้าที่เหมือนกันเลย คือ healer กับกระจายธาตุนั่นเอง ทีมต่อมานะครับ chongyun โคโคมิ เคยะ และก็คาสึฮะ สล็อตของโคโคมิเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นตัวของโมนาก็ได้นะครับ หรือว่าสล็อตของคาซึฮะเพื่อนๆจะเปลี่ยนออกเป็นซูโคสก็ได้เช่นกัน หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะเล่นเป็น chongyun เย่หลาน เชินเหอ แล้วก็โรซาเลียได้ เย่หลานเราสามารถเปลี่ยนเป็นซิงชิวได้นะครับ ทำหน้าที่เหมือนกันเลย ตัวอย่างทีมแช่แข็งนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวละคร4ดาวอ่ะ โดยรวมแล้วมันลงตัวกับทีมของชงยุนมากๆนะครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นทีมนี้ละกันนะครับ chongyun E แล้วก็ท่าไม้ตายได้เลยแบบเล่นสนุกมากๆนะครับสำหรับทีมแช่แข็งเนาะ chongyun E แล้วก็ท่าไม้ตายประมาณนี้ ทีมละลาย 4 ดาวล้วนนะครับ อย่างเช่น chongyun bennett เซียงหลิง โรซาเลีย ผมบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ย damage โดยรวมแรงมากๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะเปลี่ยนตัวเซียงหลิงเป็นตัวธาตุไม้อย่างนาฮิดะได้ เพราะว่าไฟบวกไม้เนี่ยมันติดเผาไหม้ตลอดนะครับ ก็เลยทำละลายได้ง่ายนะครับ ตัวของโรซาเลียเราสามารถเปลี่ยนเป็นเคยะได้เช่นกัน หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะจัดเป็นทีม National ก็ได้ chongyun bennett เซียงหลิง และก็ซิงชิว สำหรับตัวอย่างทีมละลาย เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับว่าวงจากสกิล E ของชงยุนเนี่ยมันจะทับกับ bennett C6 ซึ่ง bennett C6 เขาเป็นธาตุไฟครับ มันแข็งกว่าธาตุน้ำแข็งนะ เพราะฉะนั้นเราจะตีเป็นแบบธาตุไฟตลอดนะครับ ตอนที่เราอยู่ในวง bennett นี่เลย เพื่อนก็ set up buff อะไรต่างๆ วนสกิลไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ครับสำหรับทีมละลาย สำหรับทีมละลายผมจะเล่นให้ดูอีกรอบ เพราะเมื่อกี้ผมอธิบายเกี่ยวกับวงของสกิล E ของชงยุนกับ bennett C6 นะครับ มาถึงเราก็เตรียม set up ตัว buff อะไรให้เรียบร้อยเนาะ ชงยุน E ท่าไม้ตายครับ แล้วก็วน rotation สลับตัวไปมาได้เลย chongyun E ท่าไม้ตาย ทีมละลายคือแรงสะใจมากๆนะครับ ลองไปเล่นดูได้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละคร chongyun ถ้าเรามองแค่น้องคนเดียวเดี่ยวๆนะด้าน DPS ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ ก็มีพี่ไรฟลี่อายากะการยูเขาก็ดีกว่าชงยุนเยอะนะ เพราะน้องเป็น 4 ดาวด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นทีมละลายอย่างเช่น bennett เซียงหลิงโรซาเลียชงยุน ผมรู้สึกว่ามันลงตัว มันวนท่าไม้ตายกันได้ทุกตัวต่อเนื่องนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าทีมนี้ damage โดยรวมเนี่ยมันแรงมากๆนะครับ สำหรับ damage ในทีมละลายนะครับของชงยุน bennett เซียงหลิงโรซาเลีย ผมมองว่าถ้ามันเป็นคอนเทนต์ Spiral Abyss นะ ผมมองว่ามันแรงเพียงพอที่จะจบแบบดาวครบได้ นะครับ มันแรงมากๆจริงๆสำหรับนี้ ทีมนี้นะครับ ลองไปทดสอบดูได้นะครับ ผมเล่นใน stream หลายรอบนะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้นะครับ สำหรับน้องชงยุนในตำแหน่งอื่นหรือในทีมแช่แข็งอื่นๆนะครับ ผมมองว่าถ้าเทียบกันกับทีมละลาย ผมเทใจให้ทีมละลายมากกว่า เพราะว่ามันแรงนะครับ ส่วนทีมแช่แข็งอ่ะผมมองว่าใส่ตัวอื่นไปแล้วมันเล่นง่ายกว่าตัวของชงยุนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีทีมอยากจะมาแชร์นะครับ หรือว่าทีมอื่นๆที่ดีกว่านี้นะครับ แล้วผมไม่ได้พูดถึงในวิดีโอ ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ หรือใครมีความคิดเห็นต่างเกี่ยวกับตัวของชงยุน ก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนใครชอบ Genshin Impact ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย